สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ ในครั้งนี้เราจะมอง outlook ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราในรอบสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าอาจจะมีข่าวดีเล็กๆ ทางด้านการเมืองที่รอลุ้นกันนะคะ คือในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยจะเป็นวันครบอายุของตัวพรกฉุกเฉินนะคะ ซึ่งก็มีแนวโน้มค่อนข้างเยอะนะคะว่าทางรัฐบาลจะตัดสินใจที่จะไม่ต่ออายุนะคะนั่นก็คงเป็นข่าวในเชิงบวกเข้ามานะคะทำให้ความเกิดความผ่อนคลายจากความตึงเครียดทางด้านการเมืองลงไปได้อีกเล็กน้อยนะคะแล้วก็ย่อมจะทำให้มีภาพที่ bullish มากขึ้นในสายตาของต่างชาตินะคะอย่างน้อยในเชิงของการท่องเที่ยวนะคะนักนักท่องเที่ยวของต่างชาติเนี่ยน่าจะ มี กำลังใจในการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้มากขึ้นนะคะจากเรื่องของความสะดวกสบายเกี่ยวกับเรื่องของประกันต่างๆที่เคยหยุดชะงักไปนะคะในช่วงที่มีพรกฉุกเฉินนะคะ ในแง่ของปัจจัยจากต่างประเทศเนี่ยคิดว่ายังคงมีน้ำหนักอยู่ค่อนข้างมากพอสมควรต่อตลาดหุ้นไทยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตของเศรษฐกิจของจีนนะคะหรือว่าของสหรัฐเองที่จะส่งผลกระทบสืบเนื่องไป ถึงเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะคะรวมไปถึงประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกนะคะในกรณีของยูเครนนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็น factor ที่อาจจะดู สามารถเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้เป็นระยะนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยเรามองว่าตลาดน่าจะ trade sideway หรือว่า sideway up ได้เล็กน้อยนะคะจากปัจจัยในเชิงบวกมากขึ้นทางด้านการเมืองภายในนะคะที่เราคาดหวังกันเอาไว้นะคะ upside เนี่ยยังมองค่อนข้างจำกัดเพราะว่าเรามองว่าปัจจัยในระยะสั้นที่เป็นบวกเนี่ยไม่ได้เป็นภาพที่สามารถปลดล็อกความขัดแย้งทางการเมืองในระยะยาวได้นะคะอย่างไรก็ตามเรายังคงให้น้ำหนักกับการให้ได้มาซึ่งรัฐบาลในการเข้ามาบริหารประเทศในระยะต่อไปอยู่ดีนะคะคือถ้าไม่สามารถปลดล็อกในประเด็นนี้ได้เนี่ยเรายังมองภาพ macro picture ค่อนข้างที่จะ soft นะคะก็มอง upside ของรอบสัปดาห์เนี่ยคงอยู่ไม่ได้ไกลมากนะคะมองที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะในส่วนของ downside เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดนะคะสำหรับหุ้นที่แนะนำเข้ามาสามตัวนะคะแน่นอนที่สุดถ้าเราชูประเด็นในเรื่องของเอ่อการความเป็นไปได้ในการยกเลิกพรกฉุกเฉินเนี่ยเราก็อยากจะแนะนำให้เทรดในหุ้นที่น่าจะได้อานิสงส์หรือว่าได้ประโยชน์จากการยกเลิกไปของตัวพรกนะคะ ซึ่งก็หนีไม่พ้นกลุ่มท่องเที่ยวหรือว่ากลุ่มโรงพยาบาลนะคะที่เคยพึ่งพิงการกลับเข้ามาของนักลงทุนต่างชาติเป็นหลักนะคะสามตัวที่เราแนะนำนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะตัวแรกเลยก็คือตัว Asia Aviation หรือว่าตัว เอ เอ วี นั่นเองนะคะเพราะว่าถ้ามองในแง่ของสัดส่วนนักท่องเที่ยวเองแล้วเนี่ย เอ เอ วี มีสัดส่วนนักนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ราวประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าเทียบกับตัวนกแอร์แล้วเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าเกือบทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวของคนไทยนะคะ ก็มองว่า เอ เอ วี น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าในเชิงเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ในแง่ของประเด็นที่เคยเป็นผลลบเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญของจีนเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนความเข้มงวดดังกล่าวเนี่ยเริ่มที่จะผ่อนคลายลงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะทำให้เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวขึ้นได้มากนะคะก็ในแง่ของฝูงบินเองแล้วเนี่ยทาง เอ เอ วี เนี่ยก็มี plan ในการรับเครื่องบินใหม่นะคะเข้ามาอีกแปดลำนะคะในปีนี้ซึ่งก็รับไปแล้วสองลำนะคะในช่วงไตรมาสที่หนึ่งปีห้าเจ็ดนะคะเหลืออีกหกลำจะรับเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งก็เป็นการรองรับช่วง high season ของสิ้นปีพอดีนะคะมองราคาพื้นฐานของ เอ เอ วี เนี่ยอยู่ที่ สี่บาทหกสิบ นะคะกรอบเทรดในระยะสั้นเนี่ยให้แนวรับที่ สี่บาทสิบสอง นะคะแนวต้านก็อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สี่บาทสี่สตางค์นะคะ ตัวที่สองนะคะอยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลนะคะเราเลือกตัวกรุงเทพดุสิตเวชการหรือว่าตัว บี จี เอช นะคะตัวนี้เนี่ยก็มีสัดส่วนเรื่องของนักตัวผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติก็อาจจะได้รับผลกระทบอยู่บ้างในช่วงที่เรามีสถานการณ์ทางด้านการเมืองแล้วก็มีเรื่องของการใช้พรกฉุกเฉินนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการยกเลิกไปในวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนี้ก็มองว่า บี จี เอช น่าจะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ได้อานิสงส์นะคะคือถ้ามองในส่วนของสัดส่วนของผู้ป่วยที่เป็นต่างชาติเนี่ยก็คิดเป็นประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมของตัว บี จี เอช นะคะก็น่าจะมีฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้บ้างนะคะส่วนเรื่องของการขยายโรงพยาบาลเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะคะก็ มีแผนในการเตรียม เปิดโรงพยาบาลแห่งใหม่อีกหกแห่งในปีนี้นะคะแล้วก็อีกสามแห่งในปีหน้านะคะโดยในครึ่งปีแรกนี้เนี่ยก็จะเปิดสี่แห่งนะคะก็คือตัว บี จี เอช Chinatown นะคะโรงพยาบาลดีบุกนะคะโรงพยาบาลศรีระยองแล้วก็โรงพยาบาล บี จี เอช เชียงใหม่นะคะ เรื่องของรายได้เนี่ยคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ของเรามองว่าเติบโตประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะก็ การเติบโตอาจจะไม่ได้สูงมากเท่ากับปีก่อนนะคะเพราะว่าได้รับผลกระทบบางส่วนจากการชุมนุมในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็การชะลอตัวทางด้านเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าการขยายตัวของกิจการเมื่อปีก่อนเนี่ยก็การขยายกิจการ ของตัวโรงพยาบาลเมื่อปีก่อนเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยสร้างการเติบโตของผลกำไรได้ค่อนข้างดีต่อเนื่องนะคะราคาพื้นฐานของ บี จี เอช เนี่ยมองที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทต่อหุ้นนะคะซึ่งถ้าเป็นราคาหลังการแตกพาเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ สิบห้าบาทยี่สิบ นะคะ กรอบเทรดระยะสั้นนะคะให้แนวรับที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะแนวต้านที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะตัว Minor International นะคะหรือว่าตัว Mint นั่นเองนะคะก็ อยู่ในกลุ่มอาหารนะคะแต่ธุรกิจหลักส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารโรงแรมนะคะซึ่งเราก็มองว่าก็เป็นอีก sector หนึ่งที่ได้ประโยชน์โดยตรงจากเรื่องของการยกเลิกไปของพรกฉุกเฉินนะคะ ก็มองว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวก็น่าจะกลับเข้ามานะคะซึ่งปัจจุบันนี้เองถ้ามองในแง่ของ ผลกระทบจากทางด้านการเมืองก็ต้องบอกว่าในกลุ่มโรงแรมทั้งหมดเนี่ย มิ้นก็ถือว่าได้รับผลกระทบน้อยนะคะเพราะว่าด้วยสัดส่วนของการพึ่งพิง นักท่องเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยกว่าธุรกิจอื่นนะคะ น้อยกว่าโรงแรมอื่นเพราะว่าตัวมิ้นเองเนี่ยมีการกระจายตัวธุรกิจออกไปจากกลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็สัดส่วนของรายได้ที่มาจากกรุงเทพในปีห้าหกของมิ้นเนี่ยอยู่ที่เพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ธุรกิจโรงแรมนะคะแต่ถ้าคิดรายได้รวมของมิ้นเองแล้วเนี่ยในส่วนของกรุงเทพเองก็มีสัดส่วนถือถือเป็นสัดส่วนแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าผลกระทบจะมีมากมีน้อยเนี่ยมิ้นก็มิ้นก็ถือว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกตัวพรกนะคะแต่ว่าถ้ายกเลิกแน่นอนที่สุด sentiment มันก็คงจะต้องดีขึ้นนะคะมิ้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับอานิสงส์แล้วถ้ามองไปในแง่ของแผนการดำเนินธุรกิจของเขาในอนาคตเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะทั้งในส่วนของธุรกิจโรงแรมแล้วก็ในส่วนของธุรกิจอาหารนะคะโดยมีแผนในเรื่องของการขยายโรงแรมใหม่ๆเนี่ยก็แบ่งเป็นโรงแรมที่จะลงทุนเองนะคะก็จะเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดสิบเจ็ดห้องนะคะตัวโอ๊กเองเนี่ยสามร้อยสิบเอ็ดห้องนะคะแล้วก็การรับบริหารโรงแรมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกหกร้อยสิบห้องนะคะก็มองราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่สามสิบบาทนะคะสำหรับมิ้นเนี่ยกรอบเทรดในระยะสั้นเราให้แนวรับที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบ นะคะแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะคะตัดขาดทุนที่ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ นะคะก็เป็นหุ้นสามตัวที่เรานำเสนอเข้ามาที่มีความเกี่ยวข้องได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกโดยตรงกับการยกเลิกพรกฉุกเฉินออกไปนะคะเอ่อน่าน่าสนใจสำหรับการเก็งกำไรในในระยะสั้นสำหรับการ trading หุ้นในช่วงนี้ยังคงภาพเดิมนะคะก็คือความผันผวนน่าจะค่อนข้างเยอะ upside ดูค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นกลยุทธ์หลักก็คงยังเป็นขึ้นขายลงซื้ออยู่ในกรอบนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ